บุสเกตจะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ ซุ่มแต่ทุ่มสนั่น แมนยูนะครับ ฉีกกระเป๋าตังค์ ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเบลลิงแฮมสุดแพง สื่ออิตาลีนะครับ โหมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ยื่นข้อเสนอทาบทามตัวจูดเบลลิงแฮมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยื่นข้อเสนอทาบทามตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับ กองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แบบอุบเงียบแล้ว ด้วยค่าตัวที่สูงกว่าคู่แข่งในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว เด เค อา จ่อขยายสัญญาแมนยู แต่ไม่การันตียึดมือหนึ่ง ดาวิด เด เค อา นะครับ ผู้รักษาประตูชาวสเปนิชนะครับ เตรียมลงเอยต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มระยะขึ้นไปในท้ายที่สุดนะครับ ไม่ปิดตำนานย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แต่กันนั้นนะครับก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ ว่าเจ้าตัวจะหลุดเป็นมือสองนะครับ หากทีมนะครับได้นายประตูมือดีรายใหม่เข้ามาเสริมทัพเชลซีนะครับ เปิดเจรจาหวังคว้าอดีตหัวหอกลิเวอร์พูลจากบาเยิร์นแล้ว โอกาสที่ซาดิโอมาเน่นะครับกองหน้าเซเนกัลของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะย้ายกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างรวดเร็วนะครับมีมากขึ้นอีกระดับนะครับเมื่อมีรายงานล่าสุดว่านะครับเชลซีครับได้เริ่มต้นเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการนำตัวมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เซคิโอ บุสเกตนะครับประกาศอำลาบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการหลังจากจบฤดูกาลนี้ เซคิโอ บุสเกตนะครับกองกลางชาวสเปนนะครับวัย สามสิบสี่ ปี ประกาศอำลาบาร์เซโลนานะครับต้นสังกัดอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ มิดฟิลด์ลูกหม้อที่เติบโตขึ้นมาจากลามาเซียนะครับถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรนะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด ก่อนจะยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับจนประสบความสำเร็จมากมายกับเจ้าบุญทุ่มตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยล่าสุดนะครับหลังจากมีข่าวลือหนาหูว่านะครับตลอดหลายวันที่ผ่านมาว่าเจ้าตัวจะแยกทางกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ กระทั่งล่าสุดนะครับสโมสรได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการผ่านสื่อของสโมสรว่านะครับบุสเกตจะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับ บุสเกตครับลงสนามให้กับบาร์เซโลนาไปทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยสิบเก้า นัด ทำได้ สิบห้า ประตูกับ สี่สิบสาม แอสซิสต์ คว้าแชมป์ร่วมกับทีมได้ถึง สามสิบเอ็ด รายการ รวมถึงคว้าแชมป์ยุโรปกับบาร์ซ่านะครับ สาม สมัย แชมป์ลีก แปด สมัย แถมระหว่างนั้นยังติดทีมชาติสเปนไปทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เกม เคยพาทีมกระทิงดุคว้าแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบ และแชมป์ยูโรนะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง วันสองวันก่อนยังราคาร้อยล้านอยู่เลย ล่าสุดนะครับขุนค้อนครับปักป้ายดีแคนไลท์นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมที่ให้ความสนใจแบบจริงจังนะครับในการเซ็นสัญญาห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษรายนี้ นอกจากนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะพิจารณาเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านยูโรบวกนักเตะนะครับหากว่าต้องการที่จะจ่ายน้อยลงกว่านี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมควัก ห้าสิบสาม ล้านนะครับสู่ขอคิมมินแจจากนาโปลี โดยกองหลังชาวเกาหลีใต้นะครับจะเข้ามาเป็นตัวแทนของกัปตันทีมคนสำคัญอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่คาดว่าจะถูกโละออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอบแทนผลงานทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจ่อมอบสัญญาใหม่ให้กับอารอนแรมเดล เดลี่เมลนะครับสื่อของอังกฤษนะครับระบุว่าทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเตรียมยื่นสัญญาใหม่ให้กับอารอนแรมเดลพิจารณานะครับหลังจากที่เขาเล่นได้โดดเด่นอย่างต่อเนื่องอาร์เซนอลนะครับยอดสโมสรแห่งวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตรียมที่จะมอบสัญญาใหม่ให้กับอารอนแรมเดลนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะครับตามรายงานข่าวของเดลี่เมลนะครับสื่อของผู้ดีอังกฤษ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ